ทำเนยโฮมเมดกัน เอาจริงไม่คิดว่าจะทำง่ายขนาดนี้ แล้วของที่ใช้หลักๆเลยก็จะเป็นวิปปิ้งครีม เราก็เทวิปปิ้งครีมลงไปแล้วก็ใช้เครื่องตีแบบนี้เลย พอตีไปได้สักพักหนึ่งนางก็จะเป็นแบบว่าวิปครีมแบบนี้เลย เนื้อเนียนนุ่มดูน่ากินมากอะพอตีต่อไปก็เริ่มจับตัวเป็นก้อน แล้วค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง เครื่องก็จะเริ่มหนืดๆตีไม่ค่อยไปแล้ว ก็จะตีจนกว่าเนื้อมันจะเป็นประมาณนี้เลย ที่เห็นว่าเป็นน้ำๆอันนี้นางจะเป็น buttermilk นะ เราก็จะต้องกรองแยกออกจากกันก่อน ซึ่งเมื่อกี้ใช้วิปปิ้งครีมประมาณ 600 ml ก็จะทำเนยได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะต้องบีบน้ำออกให้หมด สัมผัสคือนุ่มนิ่มหนุบหนับมากอะส่วน buttermilk นี่ก็เก็บไว้เอาไปทำแพนเค้กทำขนมได้ ที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเนยจืดไหนๆก็ทำเนยเองแล้วอันเนี้ยเราก็คิดว่าเราจะทำเป็นเนยกระเทียมเก็บไว้เมื่อกี้ก็มีใส่เกลือพริกไทยแล้วก็พาสลีย์เพิ่มสีสันแล้วก็ใส่ผงกระเทียมไปนิดนึงคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ได้ประมาณนี้เลย แล้วก็เพิ่มเบคอนอบกรอบให้มันมี texture กรุบกรอบนิดนึง เอาจริงเราลองชิมแล้วคืออร่อยเลยแหละ ความที่มันเป็นเนยโฮมเมดอะสัมผัสมันจะแบบนุ่มๆหนุบหนับยิ่งปรุงรสเข้าไปด้วยนะบอกเลยว่าดีอีกอันหนึ่งเราก็จะทำเป็น honey lemon กินคู่กันตัดเลี่ยนกับอันเมื่อกี้ ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยทีแรกเกือบใจแป้วไปแล้วคลุกไปเท่าไหร่มันก็ยังไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ลองชิมดูรู้สึกว่ารสชาติมันอ่อนไปก็เลยปรุงเพิ่มนิดนึงปรุงก็คือแทบไม่ซึมเข้าไปในเนื้อเนยเลย เราก็คือคลุกอยู่นานมาก ได้เป็น texture แบบนี้อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเอามาปาดขนมปังกินซะหน่อยเมื่อกี้มันดูจะเหลวๆใช่ไหมพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเหมือนนางก็จะเริ่มจับตัวกันอะเมื่อกี้ก็เป็น honey lemon butter อันนี้ก็จะเป็น garlic bacon butter เราก็เอาไปอบแป๊บหนึ่งบอกเลยคืออร่อย ยิ่งกินคู่กันนะ เอาจริงคือตัดรสชาติได้ดีเลยอะแล้วเอาจริงเรารู้สึกว่าการทำเนยเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย ถ้าใครชอบกินเนยและอยากเพิ่มรสชาติเราว่าอันเนี้ย work เลยลองไปทำดูนะ